พุทธทำนายข้อที่สิบสอง พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงได้สุบินนิมิตเห็นว่า น้ำเต้าที่เคยลอยอยู่บนน้ำกลับจมลงในน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ปรากฏอยู่ในสุบินนิมิตนั้น พระพุทธองค์ทรงทำนายว่าในอนาคตการ ชนและสัตว์จะถึงความวิบัติ เพราะเพศภัยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกล่าวคือ ผู้เป็นบัณฑิตจะถูกเหยียบหยาม กดขี่ให้หมดอำนาจวาสนา คนอันธพาลจะได้รับการยกย่องให้มีอำนาจ บริหารบ้านเมือง ข่มเหงเบียดเบียน ผู้มีคุณธรรมให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อน อยู่ภายใต้อำนาจของคนอันธพาลนั้น จึงทำให้คนชั่ว อยู่ในสังคมได้อย่างสำราญรื่นเริง ไปทั่วหน้า แต่คนที่มีความซื่อสัตย์ดำรงชีพอยู่ ได้ยากและลำบากยิ่งนัก นี่คือพุทธทำนายข้อที่สิบสอง